สวัสดีครับวันนี้เอนกโซล่าเซลล์นะครับ มาติดระบบน้ำโซล่าเซลล์น้ำหยดครับผม ไปกับต้นนี่ครับผมเป็นสวนปลูกใหม่อยู่ทางโน้นครับ นี่ครับใส่สปริงเกอร์ หัวน้ำหยดนะครับเป็นไฟแบบนี้ นะครับผม แล้วก็ใส่สาย พี อี ครับนี่ อันนี้ครับประมาณนี้นะครับ นี่เพิ่นกำลังตอนกิ่งไว้ครับผม อันนี้นะครับ ทุกหัวครับบริเวณนี้ไปถึงข้างล่าง ครับเบื้องต้นนี้ก็ได้ นี่นะครับผม นู่นครับแต่ก่อนเพิ่นก็เฮ็ดทางไว้เนาะครับนะ เฮ็ดทางไว้แล้วก็เอาบัวหิ้วครับผม แต่เดี๋ยวนี้ สบายครับ ใส่สายทมทรายครับง่ายต่อการตัดครับผม นี่ วางทรายเรียบร้อย นะครับ ตัวนี้ฟ้าก็ มืดครึ้มครับ นี่ครับผม อืม อันนั้นผมอยากไปเบิ่งส่วนปลูกใหม่ครับ น้ำออกทุกต้นครับ ก็ เก็บใส่ อันนี้ปลูกใหม่ครับผม อันนี้เป็นหัวเขี้ยวครับผมหัวแบบปรับได้ครับ นี่ น้ำก็หยดออกครับ อันนี้ลงใหม่ปึ๊บ นี่ครับผม อันนี้น้ำก็อีข้างอยู่เด้ <laughs> ก็มีเป็นแบบนี้ครับเปิดไว้เปิดมือเลย ครับ นี่ อยู่แท่งก็อีเป็นระบบน้ำเต็มละตัดครับผม ทำวาล์วไว้เลยนะครับ บริเวณนี้ครับผมส่วนข้างหน้าก็อีเป็นสปริงเกอร์ครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งสปริงเกอร์นะครับ ผมไปเปิดวาล์วตัวนู้นก่อน ครับเปิดวาล์วเรียบร้อยครับ สปริงเกอร์นะครับหน้าบ้านครับผม บริเวณบ้านครับ โอ้ลมเย็นดีจังครับนี่มาแล้ว <coughs> นี่ครับผม สปริงเกอร์ โอ้โอ้ <laughs> นี่ครับผม โอ้บดไฟไล่จัง นี่ครับ อันนั้นเป็นสวนผักสวนครัว คิดว่าเคียครับ แล้วก็มัน อยู่นี่ครับ แล้วก็อยู่นู่นอีกก็มีพูนครับ เอนกโซล่าเซลล์สวัสดีครับผม